ทีนี้มาดูโครงการคนละครึ่งกันบ้างนะคะ อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้มีการจับทุจริตกันไปนะคะ หลายรายทีเดียว วันนี้กระทรวงการคลังเขาก็ร่วมมือกับตำรวจนะคะ จับกลุ่มขบวนการทุจริตโครงการคนละครึ่งแล้ว หนึ่ง คดีด้วยกัน มีผู้ต้องหาเนี่ยสี่คนนะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดอีกกว่า เจ็ดร้อย ราย อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ วันนี้ก็ร่วมกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ และนายพงศิษฐ์ชัยฉัตรพรสุข รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานกำกับกฎเกณฑ์และกฎหมายธนาคารกรุงไทยร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มขบวนการทุจริตโครงการคนละครึ่ง มีผลการดำเนินคดีหนึ่งราย ผู้ต้องหาสี่คนนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นบุคคลซึ่งมีพฤติการเป็นแบบเจ้ามือค่ะ ใช้ Facebook นะคะ ชื่อว่าสาวิตรีรักชีพชอบ โฆษณาชักชวนให้ประชาชนที่ร่วมโครงการเนี่ยเข้ามาแลกรับเงินจากเจ้ามือ โดยไม่ต้องซื้อสินค้า ตรวจสอบพบธุรกรรมต้องสงสัยค่ะ มีการสแกนใช้สิทธิ์กับร้านขายของชำแห่งหนึ่งในเขตจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ซึ่งประชาชนหลายรายมีภูมิลำเนาและที่อยู่ปัจจุบันห่างไกลจากร้านค้าดังกล่าวมาก บางรายเนี่ยอยู่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะ อ๋อ แต่มาซื้อของนะ มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่สมุทรสาครนะ
อืม ค่ะ
หรือบางรายเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสงขลาก็มี แต่กลับใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกับแอปถุงเงินของร้านดังกล่าว ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร และต่อมาวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ร่วมกับสสค และธนาคารกรุงไทยลงพื้นที่ไปเลยค่ะ ตรวจสอบร้านค้าขายของชำที่ตำบลคอกกระบือจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ไปพบนางสาวสมปองนะคะ อายุ หกสิบสอง ปี แสดงตนว่าเป็นเจ้าของร้าน และพบกับนายสลัน อายุ ยี่สิบห้า ปี บุตรชายเจ้าของร้านดังกล่าว จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบกันนะคะ หนึ่ง คือโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในระบบ G Wallet ห้า เครื่องนะคะ ห้า เครื่องเลย สอง คือ iPad หนึ่ง เครื่อง สาม คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หนึ่ง เครื่อง และ สี่ บัญชีเงินฝากธนาคาร หก เล่ม จึงตรวจยึดไว้เป็นของกลางในคดีนะคะ เมื่อสอบปากคำนางสาวสมปองเจ้าของร้านก็พบว่าการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนายสลันบุตรชายเป็นผู้ดำเนินการค่ะโดยนายสลันนะคะได้ให้การยอมรับว่าได้ตกลงร่วมมือกับผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าสาวิตรีรักชีพชอบ แล้วก็ใช้ไลน์ที่ชื่อว่าจีรพจน์ในการติดต่อ และเมื่อรับเงินจากรัฐบาลนะคะ ได้โอนเงินคืนให้กับเจ้ามือผ่านบัญชีธนาคาร ชื่อว่านายจีรพจน์เนี่ยแหละค่ะ โดยทางร้านค้าจะได้ผลประโยชน์ก็คือ สามสิบ บาทต่อราย
ส่วนผู้ใช้ไลน์นะคะที่ชื่อว่าจิรพจน์เนี่ยก็จะได้ สามสิบ บาทต่อรายนะคะ
อืม
แล้วก็คนที่มาขายสิทธิ์เนี่ยก็จะได้เงินรายละประมาณ เก้าสิบ บาท ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการลงพื้นที่สอบปากคำประชาชนนะคะที่ใช้สิทธิ์ผ่านร้านค้าดังกล่าว สิบสี่ จุดด้วยกัน ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็จากการสืบสวนนะคะ รวบรวมพยานหลักฐานตลอดจนการวิเคราะห์เส้นทางการเงินในคดีเนี่ยก็เลยทำให้ทราบว่าเจ้ามือหรือว่าผู้ใช้งาน Facebook ที่ชื่อว่าสาวิตารักชีพชอบก็คือนายจิรพจน์น่ะแล้วก็นางกนกพร
อืม
จริงๆคือเป็นสามีภรรยากันเนี่ยแล้วก็อยู่ในจังหวัดลพบุรีนะคะ
อา อา
จนกระทั่งต่อมาค่ะพี่แอนในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ค่ะ
ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวสมปอง นายสรันนะนายจิรพจน์ แล้วก็นางกนกพรคนกันเองทั้งนั้นนะ
อืม
ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสอง วงเล็บหนึ่งนะคะอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อืม
นางด้านนางสาวสมปองเนี่ยให้การปฏิเสธ
ค่ะ
ส่วนนายสรันเนี่ยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
อืม
นายจิรพจน์ให้การปฏิเสธเช่นเดียวกัน โดยให้การว่าไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยนะ
อืม
ส่วนนางกนกพรอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่รู้เรื่องนะครับ
ก็คนกันเองอยู่นะ <chuckles>
<laughs> ใช่ ก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ โดยรับบอกว่าร่วมกับนายสรันนายสรันนายสรันคนคนข้างบนเนี่ยนะคะที่บอกว่ายอมรับตลอดข้อกล่าวหา
อืม <chuckles>
ซึ่งนางกนกพรเนี่ยจะเป็นคนหาลูกค้าซึ่งเป็นประชาชนนะผ่าน
อืม
Facebook ของสาวิตาสาวิตรานะคะรักชีพชอบ จากนั้นเนี่ยจะนำข้อมูลมาแล้วก็ล็อกอินผ่านแอปเป๋าตังสแกนใช้สิทธิ์ผ่านแอปถุงเงินร้านค้าของนายสลันโดยไม่มีการซื้อขายกันจริง
เออ แล้วก็หักเปอร์เซ็นต์กันเยอะด้วยนะคะ
อ่า
นอกจากนี้เนี่ยก็ตรวจสอบพบด้วยค่ะว่ายังมีกลุ่มที่อาจจะเข้าข่ายกระทำผิดในลักษณะนี้อีกกว่า เจ็ดร้อย รายนะคะ อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเชือดนิ่มๆให้ดูก่อน
ใช่
ซึ่งตอนนี้ตำรวจเขาก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
ทำหน้าที่คนเดียว
พี่น้องสื่อมวลชนเป็นห่วงว่ามีจำนวนถึงเจ็ดร้อยกว่ารายและเจ็ดร้อยกว่าคดีจำนวนผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นพันเนี่ยความเสียหายจะไปมากกว่านี้หรือไม่ต้องเรียนว่าในชั้นต้นพอทางกระทรวงคลังเห็นความผิดปกติของข้อมูลครับเราระงับการใช้แอปถุงเงินของร้านค้าทันทีตอนนี้ระงับไปแล้วเกือบสองร้อยรายนะครับก็ทางนั้นเขาก็ไม่สามารถจะดำเนินการอะไรต่อได้แต่ว่าขั้นตอนทางกฎหมายยังต้องเดินต่อไปนะครับเราเราเคยปิดจุดอ่อนเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าเราก็มีการสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนทั้งเป็นผู้ที่เป็นคนใช้จ่ายแล้วก็เป็นทางร้านค้าว่า ต้องการให้มีการใช้จ่ายจริงเพราะบรรยากาศในการค้าขายตอนนี้กำลังไปได้ด้วยดีไม่อยากจะให้เรื่องดังทำนองนี้เนี่ยทำให้กระตุกเรื่องของการใช้จ่ายของเรานะครับก็จะใช้เรื่องเหตุการณ์นี้นะครับมาติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะตอนนี้เรารู้เส้นทางรู้พฤติกรรมแล้วนะครับซึ่งเท่าที่ผ่านมาน้องพี่น้องสื่อมวลชนคงคงก็สงสัยว่าทำไมเราไม่เคยออกข่าวหรือไม่เคยมาชี้แจงเลยเพราะเราไม่อยากจะให้ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยทราบว่าเรารู้แล้วว่ารูปแบบการกระทำความผิดเขาคืออะไรแล้วพยายามที่จะใช้ตัวนี้เป็นการสืบร่องรอยนะครับแล้วก็สามารถอย่างที่ท่านรองผบตรบอกว่าตอนนี้มีสองรูปแบบชัดๆแล้วยังมีรูปแบบอื่นที่เรายังไม่สามารถจะบอกได้แต่เรารู้แล้วว่าคุณทำอะไรกันนะครับก็ขอฝากเตือนครับว่า เราบรรยากาศการค้าขายเรากำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับอย่าให้มีเรื่องของนี้ทำให้คนอื่นที่เขามีความปรารถนาดีต่อการช่วยเหลือประเทศชาติเนี่ยนะครับต้องได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ
กระทรวงการคลังและสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนนะคะ แม้ว่าคดีฉ้อโกงเนี่ยจะมีอัตราโทษที่ไม่มาก จำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือว่า ห้า ปี ปรับก็ไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือ หนึ่งแสน บาทก็ตาม แต่ว่าการกระทำความผิดในแต่ละครั้งจะถือเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระกันนะคะ หากกระทำความผิดในลักษณะดังกล่าวซ้ำๆหลายครั้งเนี่ยก็จะได้รับโทษในแต่ละครั้งในทุกๆครั้ง เมื่อรวมกันแล้วอาจจะได้รับโทษจำคุก สิบถึงยี่สิบ ปี หรือมากกว่านั้นก็ได้ ก็เลยอยากจะขอนะคะ อย่าได้เข้าร่วมกระทำการทุจริตในโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายร้านค้าหรือว่าประชาชน เพราะว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมกันตรวจสอบอย่างเข้มข้นค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาสรุปง่ายๆนะคุณผู้ชมเป็นสองรูปแบบของกลโกงก็คือรูปแบบแรกเนี่ยร้านค้าคนละครึ่งที่รับแลกเงินสดเนี่ยจะมีการโอนเงินให้กับประชาชนที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะคะจากสิทธิ์คนละครึ่ง
อืม อืม
คือก็จะเป็นการโอนโดยตรงผ่านทาง Mobile Banking เอ ที เอ็ม หรือว่าเป็นรูปแบบเงินสดซึ่งรูปแบบนี้ไม่ได้มีการซื้อขายสินค้ากันจริงแต่ว่าไปรับเงินโดยตรงส่วนรูปแบบที่สองก็คือลักษณะคือเป็นเจ้ามือก็คือว่าประชาชนที่ต้องการแลกเงินเนี่ยมีการให้ข้อมูลการล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังกับร้านค้าเพื่อให้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งแทนตัวเองไงโดยวิธีการนี้เนี่ยร้านค้าก็จะหาลูกค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างเช่น
อืม
ไลน์ บ้างแหละ
ค่ะ
Facebook บ้างแหละ ไอจีบ้างแหละนะคะพี่แอนซึ่งหากมีประชาชนสนใจตกลงจะแบ่งปันผลประโยชน์โดยทำเหมือนมีการค้าขายแต่จริงๆคือไม่มีนะ
อืม อืม
ซึ่งประชาชนเนี่ยก็ได้รับ โอนเงินเนี่ยนะส่วนต่างจากเจ้ามือประมาณสัก แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทต่อการทำธุรกรรมในการใช้จ่ายผ่านร้านค้าโดยทั้งสองกลวิธีนี้นะคะเป็นกลวิธีที่เจ้าหน้าที่บอกว่าพบเยอะที่สุดประมาณเจ็ดร้อยรายประมาณนี้นะที่ยังไม่พบนี่ยังไม่นับนะ
ค่ะ อืม อาแล้วก็ช่างคิดกันจริงๆเลยนะอ่าวิธีการซิกแซกโกงกันอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะคะ
ใช่โอ้โหสุดๆเลยนะคะ อ่า ค่ะ